สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถซิ่งอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถ มาสด้า สามสองสาม ห้าประตูนะครับ รถปี หนึ่งเก้าเก้าหก แล้วจดเมื่อ สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ก็ภาษีขาดเกินเล่มพร้อมชุดโอนลอย สีตรงนะครับผม แล้วก็แต่ง มาสวยๆ สี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงแม็กมา ดูภายนอกสวยงามครับ รถซิ่ง น้ำมันล้วน ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ ยุค เก้าสิบ หล่อๆครับคันนี้ แอร์เย็น แอร์เย็นสีสวย จัดทรงมาโหลดเรียบร้อยครับ ห้องเครื่องน้ำไม่ดันความร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวดูภายในกัน นี่นะครับ กระจก กระจกไฟฟ้านะครับ คู่หน้า คู่หน้าใช้งานได้นะครับ คู่หลัง ทำงานไม่ได้ ต้องไปเช็คอีกทีนะครับ นี่ภายใน ผ้ากำมะหยี่นะครับ สะอาด คอนโซล โอเค รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สตาร์ทติดง่าย แอร์เย็นลมแรงนะครับ แอร์เย็นลมแรง พร้อมไปขับซิ่งได้ครับ เกียร์ธรรมดา สนใจนะครับ หารถไปใช้งาน หล่อๆเท่ๆ ราคาเท่ารถมอไซค์ คันนี้เปิดราคาเบาๆครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ลดนะครับ ราคานี้รับได้มาเอาเลย ภาษีขาดเกิน เล่มพร้อมชุดโอนลอย วัยรุ่นรถซิ่งนะครับ เครื่องเบนซิน ก็ฝากกดไลค์ กดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube หนุ่มรถยกท่าตะเกียบ แล้วก็ติดตามทาง Facebook ได้นะครับ เราจะมีรถ ราคาถูกๆ พร้อมใช้งานเลย คือไปไม่ต้องซ่อมอะไร ก็ราคาเบาๆ จับต้องกันได้นะครับ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ยุคลุงตู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ